สวัสดีครับรีวิว Benelli นะครับ TNT 300 นะครับคันนี้รถปี 16 นะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ ชุดสีถือว่าสวยนะครับ โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับคันนี้ไม่มีรอยล้มนะครับ สต็อปเปอร์สวยนะครับ ยางหน้าหลัง ดอกลึกครับ ไม่ได้ล้างนะครับ ดอกร่องลึกเลย นะครับยางปีเก่าหน่อยแต่ดอกยังเหลือเยอะครับยังนิ่มอยู่ เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีสิงหา66นะครับ ยังไม่ขาดนะครับ คันนี้ไมล์วิ่งไปแค่ 20,000 โลนะครับ ไมล์ไม่ซีดนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับเช้าๆนะครับ เช้าๆเลยเพิ่งเข็นออกมานะฮะ ทีเดียวติดนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ระบบเบรกสมบูรณ์ทั้ง4ล้อทั้ง2ล้อนะครับ ชุดสีสวยๆนะครับคันนี้ใช้งานไม่ผิดหวังไม่หยดไม่เยิ้มนะครับ เครื่องเดินเบาเรียบๆนะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทอง_นนทบุรีฝากติดตามเฟซน้องก้าวน้องเกลด้วยนะครับ ติดต่อ 0851094650 ขอบคุณครับ